ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ได้นำวิธีแก้ไขนะครับ ปัญหานะครับ เกี่ยวกับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ที่แรกการสร้างถังนะเฮาเอาสร้างถังขึ้นมากับบ่รู้นะครับบ่รู้บ่รู้ว่าปัญหามันสิเกิดแบบใดนะครับ เพราะว่าสร้างถังก็สร้างตามแบบฉบับนะครับ ที่นี่พอสร้างไปสร้างมานะครับ ใส่ไปใส่มานะครับ มันมีปัญหานะครับ คือฝาถังนะครับ เวลาโดนความร้อนมันก็พองขึ้นนะครับนะครับ แล้วก็ท่อแกนกลางนะครับ แต่ก่อนนั่นท่อแกนกลางผมสูงประมาณนี่นะครับข้อมือนะครับ นิ้วสี่นะครับ สูงอยู่นะครับ ประมาณสองนิ้วนะครับสองนิ้ว เผาไปเผามาเผาโดนไปโดนมานะครับ บางที่เหล็กมันข้างล่างมันยุบโตลงนะครับ มันก็เฮ็ดให้ท่อแกนกลางขยับลงแล้วที่นี่ฝานี่พองขึ้น มันก็ยกอันนี้ขึ้นสำหรับบาบาตัวนี้นะครับ ใส่งานบ่ได้เลยนะครับนะครับ การเชื่อมติดตายตัวนี้ใส่งานบ่ได้นะครับ ครั้งต่อไปผมผมสิบ่เชื่อมเบิ่งนะครับ เวลาสร้างท่อแกนกลางนะครับ ผมผมสิบ่เชื่อมแล้วก็ใส่วิธีการที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดบาแน่นๆนะครับ ใส่วิธีตอกเอานะครับ ตอกเลื่อนขึ้น เวลามันยับขึ้นเขาก็ได้ตอกเลื่อนขึ้นมานะครับจักว่าสิได้ผลหรือว่าบ่รู้นะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปเฮามีบทเรียนแบบนี้แล้วนะครับก็บ่ได้เชื่อมนะครับ ต่อไปนะครับก็จิใส่วิธีการที่ว่าตอกเอานะครับ เลื่อนได้นะครับ นี่ใส่งานบ่ได้นะครับ พี่ฝาถังอยู่พี่นะครับ แล้วที่นี่เฮ็ดให้มีปัญหานะครับ ปัญหาก็คือเวลาไหม้ภายในถังเฮามันจุดถึงจุดคายแก๊สจังซี่นะครับ แล้วก็เกิดอุณหภูมิสูงมันก็สิเกิดควันนะครับกวดเกิดเกิดแรงดันนะครับเราเกิดแรงดันเฮ็ดให้ควันนะครับ ออกมาบริเวณนี้เต็มไปเบิดเลยนะครับนี่นะครับ ออกมาบริเวณนี้เต็มไปเบิดนะครับ ใส่ทรายอุดก็บ่อยู่นะครับ ผมใส่ทรายใส่ดินเหนียว ใส่อิหยังก็บ่อยู่นะครับ ตั้งแต่ประสบการณ์มาเนี่ยครับบ่อยู่นะครับ ที่นี่ผมก็เลยมีวิธีการก็คือใส่วิธีต่อนะครับต่อทอเอานะครับนะครับ มาเบิงวิธีการต่อทอนะครับครับ ผมจะต่อแบบนี้เอานะครับนำลวดมานะครับ นะครับนำลวดแล้วก็ นี่นะครับ ผมใส่กระป๋องนะครับกระป๋อง เอาสีนาๆแน่นะครับ มาตัดนะครับที่แรกผมก็ล่องใส่ริเบ็ดยิ่งแล้วนะครับยิ่งล่องเจาะเบิงแล้วที่นี่ผมมาคิดเบิงผมมีประสบการณ์เรื่องลูกริเบ็ดนะครับ เวลาโดนความร้อนละลายนะครับ โดนความร้อนละลายละลายออกเลยหลุดออกนะครับเพราะว่าผม เฮ็ดกับเตาบ่อยนะครับเกี่ยวกับลูกริเบ็ดยิ่งกับไฟนี่มันพอแดงเสร็จโดนความร้อนมาละลายแล้วครับหลุดออกนะครับ ผมก็เลยมาใส่วิธีคิดเอาลวดเอานะครับลวดนี่ดีที่สุดเลย นะครับวิธีต่อก็คืออันนี้ยังยังพันสั่นปานใดนะครับ เฮา เหลืออยู่ประมาณ เส้นกว่าๆนะครับสองเกือบสองเส้นนะครับเฮาพอต่อได้นะครับ ใส่วิธีต่อผมต่อแบบนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องเรื่องท่อแกนกลางมันสั่นนะครับ ให้ ให้เพื่อนๆต่อแบบนี้นะครับ ใส่ลวดนะครับ ใส่ลวดขันแบบนี้นะครับ เพราะว่าเฮาจะได้ใส่ทรายใส่หยังได้นะครับง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิด บ่บ่ต่อนี่ ลำบากนะครับเพราะว่าผมปล่อยมา โดนแล้วผมมาแก้ปัญหานะครับเบิ่งว่าเอ๊ะ สิแก้ปัญหาแบบใดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีการแก้ปัญหาแบบ ตัวอย่างของผมนี่ ถ้ามีวิธีการใดก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับก็สิได้ ซอยเหลือกันนะครับ บางที่ Fc เขามาเบิ่งก็สิได้เกิดความรู้นะครับ เพราะว่า ต้องต้องประสบปัญหากันทุกคนนะครับการเฮ็ดท่อแกนกลางสั่นไปนะครับ เฮาก็บ่รู้อนาคตข้างหน้ามันสิเป็นแบบนี้นะครับถ้าจังซั่นเฮ็ดยาวๆนะครับ แล้วก็ ทนไฟนะครับลวดโดนความร้อน เผาก็บ่เป็นหยังครับสำหรับกระป๋องเฮาก็ใช้แล้วเฮาก็เป็นวัสดุที่ว่าหาง่ายแล้วก็ บ่สิ้นเปลืองนะครับพอใช้เสร็จเฮา พอเสื่อมคุณภาพเฮาก็หามาใหม่ได้นะครับ กระป๋องหลายนะครับแบบนี้ ครับ ครับ เสร็จแล้วครับก็จะได้การต่อถังการต่อท่อแกนกลางนะครับบ่แม่นต่อถังนะครับก็ เพื่อนๆมีวิธีการแบบใดก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเฮ็ดหัดอีกอันนึงครับ สามอันครับ เสร็จแล้ว นะครับ แล้วเราก็ เอาไส้ อุดอุดอุดน้ำนี่ได้ต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเฮาบ่ต่อนี่ ไส้น้อยเดียวบ่พอนะครับ แรงดันไหลออกมาออกมานะครับ ไหลออกมานะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ไข เฉพาะหน้านะครับ ถ้าว่าเฮาบ่ได้เชื่อม ท่อต่อนะครับหรือว่าแก้ไข ที่ บาร์นะครับก็แก้ไขโดยวิธีนี้นะครับ นะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ นำวิธีการต่อท่อมาบอกนะครับวิธีการง่ายๆนะครับบ่ต้องไปเชื่อม ท่อนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ Fc คนไหนมีวิธีการดีกว่านี้ก็ คอมเมนต์มานะครับหรือว่า มีเทคนิคอีหยังต่างๆก็คอมเมนต์มาแก้ไขซอยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ